หากคุณเป็นคนที่ขับรถยนต์ Mercedes-Benz คุณต้องมีบัตรใบนี้ค่ะ บัตร UOB Mercedes Credit Card บัตรใบเดียวที่มาพร้อมสิทธิประโยชน์ที่เหนือกว่าสำหรับผู้ใช้รถยนต์ Mercedes-Benz ทั้งการดูแลรักษารถยนต์และไลฟ์สไตล์ให้การดูแลรถเป็นเรื่องสบายๆ ที่ Benz BKK บางนา เพียงคุณมีบัตร UOB Mercedes Credit Card รับส่วนลดเพิ่ม 20%เมื่อใช้คะแนนเท่ากับยอดใช้จ่าย รับส่วนลด 15%สำหรับค่าอะไหล่และค่าแรง รับส่วนลด 10%เมื่อซื้อ Mercedes-Benz Collection แบ่งชำระ 0%นาน 10 เดือนสำหรับสินค้าและบริการหลังการขายทุกประเภท นอกจากนี้ยังมีสิทธิประโยชน์คะแนนสะสม UOB Reward และเครดิตเงินคืนอีกมากมาย คุ้มค่ากับการถือบัตรใบนี้แน่นอนค่ะ รวมถึงยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เหนือกว่า ด้วยบริการห้องพักรับรองพิเศษ Miracle Lounge ที่สนามบินสุวรรณภูมิ บริการรถลีมูซีนด้วยรถยนต์ Mercedes-Benz จากบ้านถึงสนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับต่างประเทศ ผ่าน Flying Orange บริการที่จอดรถสำรองพิเศษที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์และสยามพารากอนบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมง และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินภายในบ้าน บัตร UOB Mercedes Credit Card สิทธิพิเศษมากมายขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Benz BKK บางนา Mercedes-Benz Experience Center ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย